กินเยอะแล้ว
เอาเจหลงให้ให้ให้เปอร์ตี้อีกคำหนึ่งให้เปอร์ตี้คำหนึ่ง
เดี๋ยวตาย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 
อืม อืมไม่ถึงลูกไม่ถึงหน่อย
อ้ำ
อ่าพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ อืม อืม อืม
สุดท้ายแล้วไงสุดท้ายแล้ว อ่าสุดท้ายอีกทีนึงนะสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ
อืมคำใหญ่เลย
คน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 
อืมคำใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
อ่าพอแล้วนะ พอแล้วนะ
ป๊าป๊าถ่ายรูปอะไรอ่ะ ป๊าป๊า มาถ่ายรูปอะไร
อ่าพอแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวดูสิ
ไม่เอา
เดี๋ยวดู ป๊าป๊าดู
พอยัง พอยังลูก พอยังคะ อืมพอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
อืม